สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ ไม่ทราบชื่อนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อร้านพระ ดอทคอม ครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ต้องการเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ เครื่องรางของขลังนะครับ หรือพระพุทธรูปนะครับ สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ ดอทคอม นะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีพระนะครับ ไม่ทราบข้อมูลนะครับ สามารถติดต่อร้านพระ ดอทคอม ได้เลยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ดูคลิปนี้จบก็ฝากดู อี พี ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องร้านพระ ดอทคอม ก็ขอให้กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งและกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ พระไม่ทราบที่ไม่ทราบข้อมูลนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อร้านพระ ดอทคอม มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ